พี่ไทยพี่ไทยขอยืมน้องหน่อยดิ ผมว่าเราน่าต้องซักน้องแบบด่วนๆแล้วล่ะ
ถ้าน้องมันซี่ขึ้นมา
ไม่ต้องห่วงเพราะมีนี่ คู่คอมโบ Fineline แฮปปี้เนส ซีรีส์ ซักสะอาดวิ้งวับกับ Fineline ซักผ้า Happiness Bling Violet
แล้วยังหอมนานหน้าก่อน ด้วยไฟไลน์ปรับผ้านุ่มเข้มข้น Happiness Dreaming Kiss
คู่คอมโบสะอาดหอมพร้อมลุย
ถ้างั้น ผมพร้อมแล้วครับ
Happy to shine สะอาดหอมก็พร้อม Happy to shine Find life happiness. Happy to shine Because of you We happy to shine.
อืมทั้งสะอาดทั้งหอม
หน้าฟัดกว่าเดิมอีก ซักสะอาดสดใสนุ่มหอมพร้อม Shine Fineline แฮปปี้เนส ซีรีส์ เย้